สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 23 เดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากเซียนหนองนาคำค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะเซียนหนองนาคำเรามีแนวทางมาเว้าสู่ฟังแนวทางมีแนวทางมาฝากนะคะพี่น้องคะแนวทางของเซียนหนองนาคำงวดที่ผ่านมาเนี่ยเราโทรมาหาเบิ่งแล้วรวยแต่ว่าเบิ่งแล้วรวยจดไว้นะคะจดเอาไว้เพราะว่าบ่ทันได้ลงงวดที่ผ่านมานี่บ่ทันได้ลงจดเอาไว้เรางวดที่ผ่านมาเราให้2สูตร แนวทางของเราเข้า90นะคะพี่น้องคะสูตร1เข้า90อีกสูตร1บ่เข้านะคะพี่น้องคะ มื้อนี้เซียนหนองนาคำก็เลยมาวางแนวทางให้นะคะ สำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะของเซียนหนองนาคำค่ะสิได้มาเป็นตัวใดไปพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆค่ะสวัสดีค่ะเซียนค่ะ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
จ้ะเอาเสียงคือบ่ค่อยได้ยินปานใด
ยังไง
เสียงค่อยๆ
เน็ตไม่ดีวะ เน็ตผมไม่ดี
บ่รู้ค่ะมันเสียงค่อยๆ
ยังไง
โอเคมันโอเคได้อยู่นะคะ
ใจเย็นมา
ค่ะได้อยู่ค่ะ
เอาตามหลักเนาะ6 กับ 7ครับนี่วิ่ง
อันนี้รัฐบาลไทยนะคะ
ครับผม
จ้าได้ค่ะ6 กับ
เลขวิ่ง
7นะคะ
6 กับ 7เอาจับคู่ครับจับคู่
ค่ะ
16
16ค่ะ
17
17ค่ะ
12
12ค่ะ
03
03ค่ะ
113ครับ13
โอ้13โอ้ยหูบดี
เน็ตไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ
เอาไป
เอา 13แล้วค่ะ 13แล้วค่ะ
เอาแล้วบอก วันนี้เอาตัวเต็มเนาะ เอาตัวเต็มเนี่ยตัวเต็ม12
ค่ะ ค่ะ ตัวเต็มวัติคะ
ครับตัวเต็ม
ค่ะได้ค่ะ
12
12ค่ะ
62
62ค่ะ
72
72ค่ะ
23
23ค่ะ
เน้นอยู่72นะครับเน้น72
172ค่ะ
ครับผมนี่แค่นั้นครับ
อ๋ออันมีอย่างละ4คู่4หางเหรอคะ
นะครับยังไม่ที่หาง
อันนี้อัน12 62 72 23นี่เป็นชุด
ชุดเด่นครับผมชุดเด่น
เด่นโอเคได้ค่ะ ชุดเด่น
เน้ น72ครับเน้น 72
เน้น 72ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็อันนี้ชุดประเด็นก็มี16 17 12 13นะคะ
ครับผม
ค่ะ งวดนี้ท่านได้ฝันหรือไปคะ
มันนี่ฝันนะครับแต่ว่า มันจะเป็น2 3เนี่ย
ฝันแบบใดล่ะคะ
ผมขับรถน้ำมันเนาะ
ค่ะ
วันนี้ผมไปโหลดน้ำมันแล้วเขาว่า หน้าบริโหลด2 3 2 2ที่2 2ที่3สินะ
ค่ะ
เลยมากัน2 3ก็72
ค่ะ
ก็ตัวนี้มันจะเป็น72
ค่ะ
แล้วแต่เบิ่งวันพระอีกพระหนึ่ง มันจะเป็นยังไง
โอ้ถ้าเบิ่งวันพระอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ
มันจะมาตามสูตรบ้างนะ ครับกินไงเนี่ยมันกินหน่อย
อืมค่ะ
เพราะผมเดี๋ยวจะกินไงเนี่ยกินหน่อยผมบอก
โอ้คือเอางวดละเทื่อคือศีลใหญ่อย่างเดียวนะคะ
ครับผม
อ๋อได้
แล้วที่แน่ๆ72นี่ เป็นตัวเป็น
ค่ะ
คือว่าเมื่อกี้แล้ว09
ค่ะ
09แต่ว่าเลขนั่งเป็นเลขกันเลขฝัน
ค่ะ
เลข8 เลข8 7
โอ้โอ้แสดงว่าวันหนึ่งทั้งบนทั้งล่างติคะ
เนี่ยครับเนี่ย
อ๋อโอ้งวดนี้ก็ให้ทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อเนาะค่ะเนาะ
ถ้าเลขผมมีสองสูตรเนี่ย อันนี้สูตรอันนี้สูตรที่สองสูตรแรกกัน
ค่ะ
ยังวันเอาเนาะ
สูตรแรก
สูตรแรก มันกัดที่กันนะครับแต่มันหนัก แล้วอัน
ได้
ผมต่อมือต้องเอาไหม
เอาสูตรนี้ก่อนเดี๋ยวจะค่อยอีกมื้อรุ่นจะค่อยเอาอีกสูตรหนึ่งนะคะ
ครับผมพอเฮ็ดเรียบร้อยแล้วทั้งสองสูตรนะแต่ว่าเอาสูตรนี้ก่อนสูตรเย็น
ได้ ได้ค่ะ
สูตรร่องเอาประมาณเยอะ มันสุกหนาเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวอีกที่ว่าโอ้มันบอกว่าหลายสูตรแล้ว
ไอ้บันพิจารณาเอาเนาะค่ะ
อ๋อจำนั้นเนาะครับเนาะ
ได้ค่ะเซียนค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับผมเมื่อวานฝนตกก็เลยไม่ได้มันโตยาก
ค่ะ เออคือกัน ฝนตกช่วงบ่ายค่ะ
ครับผมครับผมครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากเซียนหนองนาคำนะคะเซียนหนองนาคำเล่าวิ่ง6กับ7นะคะพี่น้องคะในชุดนี้ก็สิเป็นชุดเด่นกับชุดรองนะคะที่เซียนหนองนาคำนำมาฝากนะคะชุดเด่นมี1 2 6 2 7 2 2 3นะคะพี่น้องคะชุดรองค่ะมี1 6 1 7 1 2 1 3ส่วนความฝันนี่2 3นะคะพี่น้องคะเซียนหนองนาคำเล่าเด่นชุดเด่นนี่เน้น72เด้อพี่น้องเด้อเนาะจังใดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจาก เซียนหนองนาคำนะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมค่ะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากเซียนหนองนาคำค่ะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากนะคะ พี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อพี่น้องคะเอาพ่อพี่น้องมีคำถามอันใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้ออยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ช่วงนี้ฤดูเห็ด fever นะคะ พี่น้องคะเปิดไปทางใดเลื่อนไปทางใดก็มีแต่เห็ดเบิ่งเรื่อยๆมื้อเช้านี้ก็ไปเก็บเห็ดก็เลยลงแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งทราบไปนิดนึงขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อนอนลงก็คิดเห็นแต่หน้าเห็ดนำพี่น้อง มันมักกันนะไปพี่น้องคะในชีวิตมักสองอย่างมักตึกป่ากับมักเก็บเห็ด พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมีไม้ใดที่มี เห็ดละโงกพ่อแม่พี่น้องบอกเบิ่งแล้วรวยนำในเด้อพี่น้องแอบบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้เคยเห็นเห็ดละโงกหมายถึงว่าเคยเห็นเห็ดละโงกอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าเขาเจ้าเก็บอยู่ป่าใดอะนะพ่อแม่พี่น้องคะอยากเก็บเห็ดละโงกแอดเมื่อเช้านี้ไปเก็บเห็ดขม เห็ดขมสองคนแม่ลูกกันร่วมกันได้ตาหนึ่งเนี่ยล่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ยังได้มันมีแต่ดอกน้อยๆนะพ่อแม่พี่น้องคะมีแต่ดอกน้อยๆตุ่มๆซ้ำนิ้วโป้นี่ประมาณนั้นซ้ำนิ้วโป้นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาล่ะพ่อแม่พี่น้องบ้านพ่อแม่พี่น้องอยู่มีเห็ดอันนั้นบ่เห็ดละโงกบ่พ่อแม่พี่น้องมีหมายใดที่มีเห็ดละโงกก็บอกเบิ่งด้วยนะเด้อไปให้ไปขอเก็บนำแหน่สันดีพ่อแม่พี่น้องคะอยากได้อยากเก็บเห็ดละโงก นะคะพี่น้องคะเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางมื้อนี้แนวทางของเซียนหนองนาคำนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมนะคะคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องอยากให้ติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะคอมเมนต์เข้ามานะคะแอดกสิติดตามให้ นะคะแอด ถึงว่าบ่ได้ตอบคอมเมนต์บางเทื่อแต่ว่าแอดอ่านเบิดทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ เอากะมีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางของเซียนหนองนาคำนะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่เล่าเขาอยู่เล่าเขาเราโทรมาหาเบิ่งแล้วรวยเบิ่งแล้วรวยเขียนไว้นะคะของเรามี2ชุด มี2ชุด เข้าเป็น90นะคะพี่น้องคะชุดหนึ่งเข้า90อีกชุดหนึ่งรู้สึกว่าเข้าชุดหนึ่งนะคะพี่น้องคะ มีสำนีนะคะมื้อนี้เราเน้น72ค่ะพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับแบบในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ